สวัสดีครับ ผมนาย Natchanon Bandasak นักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์แปด หกแปดศูนย์หก แปดสอง วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอบทความวิชาการเรื่องกฎกระทรวงการอนุญาตผลิตสุรา พศสองพันห้าร้อยหกสิบ กับปัญหาการผลิตคราฟต์เบียร์ในประเทศไทย ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ก่อนอื่นนะครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าการจะผลิตเบียร์ในประเทศไทยได้เนี่ยผู้ประกอบการทุกคนจะต้องมีใบอนุญาตสำหรับการผลิตเบียร์นะครับโดยคุณสมบัติที่กฎกระทรวงระบุสำหรับผู้ที่จะขอใบอนุญาตมีด้วยกันสองคุณสมบัตินะครับ โดยคุณสมบัติประการแรกคือผู้ประกอบการทุกคนจะต้องมีเงินทุนจดทะเบียนขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนะครับ คุณสมบัติประการต่อมาคือการกำหนดขนาดกำลังการผลิตขั้นต่ำนะครับในที่นี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือโรงอุตสาหกรรมผลิตเบียร์ที่ผลิตและจำหน่ายออกนอกสถานที่ผลิตได้นะครับเบียร์ในลักษณะนี้ก็อย่างเบียร์ที่วางขายตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อนะครับ โดยกฎกระทรวงระบุ ขนาดกำลังการผลิตขั้นต่ำของโรงอุตสาหกรรมประเภทนี้ไว้ห้ามผลิตต่ำกว่าสิบล้านลิตรต่อปีนะครับ รูปแบบที่สองนะครับคือโรงอุตสาหกรรมผลิตเบียร์ที่ผลิตและสามารถจำหน่ายได้แค่ภายในสถานที่ผลิตเท่านั้นนะครับโรงอุตสาหกรรมประเภทนี้ก็อย่างเช่นโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเป็นต้นนะครับที่จะเป็นในลักษณะของร้านอาหารและมีการผลิตเบียร์เพื่อจำหน่ายภายในร้านของตัวเองนะครับ โดยกฎกระทรวงได้ระบุขั้นต่ำการผลิตของโรงอุตสาหกรรมลักษณะนี้ไว้ห้ามต่ำกว่า หนึ่งแสนลิตรต่อปีและไม่เกินหนึ่งล้านลิตรต่อปีนะครับ ด้วยขนาดด้วยการกำหนดเงินทุนจดทะเบียนและขนาดกำลังการผลิตขั้นต่ำของกฎกระทรวงที่สูงเกินไปเนี่ย ถือเป็นการกีดกันทางการค้าทางหนึ่งเลยนะครับเพราะทำให้ผู้ผลิตคราฟต์เบียร์เนี่ยที่ประสงค์จะยื่นขอรับใบอนุญาต ต้องมีทุนทรัพย์ที่สูงอีกทั้งการกำหนดปริมาณขั้นต่ำในการผลิตเองเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำคัญที่ทำให้การผลิตคราฟต์เบียร์ในประเทศในประเทศไทยเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะคราฟต์เบียร์เนี่ยคือเบียร์ที่เป็นงานคราฟต์นะครับเป็นเบียร์ที่ทำเองด้วยการใช้ฝีมือใช้ความประณีตนะครับมีความใส่ใจในการผลิตเบียร์นะครับฉะนั้นเนี่ยการผลิตคราฟต์เบียร์เนี่ยโดยห้ามต่ำกว่าสิบล้านลิตรต่อปีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก แม้กฎกระทรวงนะครับจะระบุข้อกฎหมายไว้อีกข้อหนึ่งซึ่งกำหนดปริมาณขั้นต่ำในการผลิตที่น้อยลงนะครับคือไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนลิตรต่อปีและไม่เกินหนึ่งล้านลิตรหนึ่งล้านลิตรต่อปี แต่ก็ถูกจำกัดให้ขายได้เพียงแค่ภายในสถานที่ผลิตเท่านั้น การกำหนดเงินทุนและขนาดกำลังการผลิตที่สูงเกินไปเนี่ยส่งผลให้ผู้ผลิตคราฟต์เบียร์ในประเทศไทยถูกแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีฐานลูกค้าเยอะนะครับไม่ว่าจะมาจากการเข้าร่วมการประกวดหรือผลิตแบบผิดกฎหมายมาเป็นเวลานานนะครับกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากจะย้ายฐานการผลิตไปยังโรงผลิตเบียร์ยังต่างประเทศ และส่งกลับมาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับเพื่อให้เบียร์ของตนนั้นถูกต้องตามกฎหมาย วิธีนี้ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองมากนะครับ เพราะว่าต้องมีทั้งค่าเดินทาง ค่าจ้างโรงงาน ค่าขนส่งระหว่างประเทศ ค่าภาษีนำเข้าจากการผลิตออกนอกประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตคราฟต์เบียร์เพิ่มสูงขึ้นไปด้วย ส่วนอีกกลุ่มนะครับคือกลุ่มผู้ผลิตคราฟต์เบียร์ที่ยังไม่มีเงินทุน และฐานลูกค้าที่มากพอนะครับ กลุ่มนี้ก็จะทำการผลิตและจำหน่ายเบียร์แบบผิดกฎหมายนะครับ ผลกระทบประการต่อมาเนี่ยคือผลกระทบต่อผู้ผู้บริโภค จากการศึกษาเนี่ยพบว่าจำนวนจำนวนคนไทยที่บริโภคเบียร์เนี่ยมีมากถึง ห้าจุดเก้า ล้านคน หรือคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากรทั้งประเทศ จำนวนผู้บริโภคที่มากขนาดนี้แต่กลับมีเบียร์ให้เลือกบริโภคเพียงไม่กี่ยี่ห้อเนี่ย สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการผูกขาดของตลาดเบียร์ภายในประเทศไทย ผู้บริโภคที่อยากลองเบียร์ใหม่ๆนะครับจึงหันไปบริโภคคราฟต์เบียร์กัน ผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีรายได้สูงนะครับเพราะคราฟต์เบียร์เนี่ยเป็นเบียร์ที่มีราคาสูง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคราฟต์เบียร์ส่วนใหญ่เนี่ยถึงเข้าถึงได้แค่ผู้บริโภคบางกลุ่มเท่านั้น ทั้งนี้นะครับหากรัฐปรับลดเกณฑ์การขอใบอนุญาตของผู้ผลิตในส่วนของทุนจดทะเบียนและขนาดกำลังการผลิตให้ต่ำลง ผู้ผลิตเองก็จะสามารถเข้าถึงการผลิตคราฟต์เบียร์ในประเทศไทยได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้คราฟต์เบียร์มีราคาที่ถูกลง ผู้บริโภคเองก็จะมีทางเลือกในการบริโภคเบียร์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปนะครับกฎกระทรวงการอนุญาตผลิตสุราพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกฎหมายที่ถูกบัญญัติมาแล้วเป็นเวลานาน โดยไม่มีการปรับปรุงหรือแก้ไขให้เหมาะสมกับสภาพสังคมและเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ของอุตสาหกรรมเบียร์นะครับในยุคปัจจุบัน กฎหมายนี้นะครับทำให้ผู้ผลิตคราฟต์เบียร์เนี่ยเข้าถึงการผลิตเบียร์ในประเทศไทยได้ยาก รัฐจึงควรปรับลดนะครับ ผมเห็นสมควรให้รัฐเนี่ยควรปรับลดเกณฑ์การขอใบอนุญาตของผู้ผลิตในส่วนของทุนจดทะเบียนและขนาดกำลังการผลิตให้ต่ำลง เพื่อให้ผู้ผลิตคราฟต์เบียร์เนี่ยเข้าถึงการผลิตเบียร์ในประเทศไทยได้ง่ายขึ้น อันจะส่งผลดีต่อทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภครวมถึงอุตสาหกรรมเบียร์ในประเทศไทย นะครับ จบการนำเสนอขอบคุณครับ